สิงห์สวายชาละวันออกแล้วปรบมือให้กำลังใจสวายหน่อยจ้ะแม่จ๋า แหมสามคืนนี่ อ่ะตกทั้งสามคืนเลยฮะ ตกที่สามงานตามมาตกที่นี่ <laughs> ไม่เป็นไรพบกับพระเอกผู้นำทีมครับ สิงห์สวาย ในท้องเรื่องตามรักตามล่า อ่าเราไม่ต้องขึ้นเต็นท์เลยครับอ่าเราชินแล้วอ่า <laughs> เย็นนะ ให้ผู้ชมไม่ต้องเปียกดีแล้วฮะลิเกเปียกไม่เป็นไร ลง
ไอ้วายออกมาอ่อยมาอ้อยมาอิง แต่ว่า อุ๋งอิงนี่ยังไม่ออก
อ่ะ อ๋อ เออเราออกซะแล้ว
อุ๋งอิงลูกยายแอ๋ว
<laughs> อ๋อคนละอิงกันเหรอเออใจหายหมด เออเยเอล <laughs>
ไอ้วายออกมาอ่อย แล้วมาอ้อยมาอิง แต่ว่า อุ๋งอิงยังไม่ออก
อ๋อ
เขาไม่ได้ กันล่อน ไม่ได้หลงอนเขาไม่ได้หลอกเขาไม่ได้ แล้วก็ล่อนแล้วเขาไม่หลอนแล้วเขาไม่หลอก เขารู้ เขาล็อก เขาเล่า
โอ้โห เออเออเออ
สวายออกมา
ชัดเจน
กราบบรรดาพ่อแม่ ไม่ใช่เขมร ขแม่ขโมย มาอำเภอสากเหล็ก ไม่เล็กไม่ลอย เล่นอำเภอ สากเหล็ก ไม่เล็กไม่ลอย ไม่ร่วง ไม่รอย ลอเหลา
ครับสากเหล็กของเรา
กราบหลวงพ่อรือขอให้ชื่อรุ่งเรือง กราบหลวงพ่อลือและขอให้ชื่อรุ่งเรือง ฉลาด ปราดเปรื่องเต็มปรี ให้คุ้มครองคนไทย ให้สุขใจเต็มที่ ปกป้องทหารไทยให้ภูมิใจเต็มที่ ปกป้อง น้องพี่พ้องเผ่า เลิศล้ำสำราญ งานครบรอบ เลิศล้ำสำราญ งานครบรอบ ลูกหลาน รวมกรอบ รวมกัน สว่างสวัย พระประเสริฐอยู่ในสวรรค์ พระประเสริฐเวียนวนอยู่บนสวรรค์ สิ้นทุกข์ สุขสันต์ถ้าไม่มีเศร้า ลูกสาวเขาดีนะ ดีหนักหนา ชื่อ สุกัญญา ดีเยี่ยม
ถูกต้อง
น้ำใจ ปลีเปรม เต็มเปรียม ไม่หนี ไม่เนียม ไม่หนาว
ไม่ดาวอ่าแน่นอน
เพราะ สุกัญญา เขากตัญญู สุกัญญา เขาจึงอยู่ร่มเย็น
ถูกต้องแล้ว
ดีด้วย งามด้วย สวยเด่นเลย
แจ่มเลย
ทำอะไร ก็จะไม่เป็นศูนย์เปล่า
อืม ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมครับ
สุกัญญาจา ให้ผาสุขใจ ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ขอให้รวย
สาธุอืม
น้องตุ๊กขอให้ได้ ให้รวยด้วย
อ่า
ยิ่งรวย ยิ่งสวย ยิ่งสาว
เอาน้องตุ๊กเนี่ยครับร้านจุ้ยศิลป์
จะอ่อนรางวัล ผมก็ยังหวั่นยังไหว
ทำไมเหรอ
เอ๊ะพี่เปียกอยู่ไหนเนี่ยมาไม่หนอโอ้
อ๋อพี่เปียกเหรอ
โอ้ขอบคุณมากๆโอ้โห
มาแล้วครับโอ้ โหรางวัล
ขอบคุณหลายๆขอบใจเยอะๆแม่คุณเป็นทุนนี่คุณแม่เหรอ
โอ้โห อะ
เป็นน้องอ๋อเป็นน้องสาวของพ่อประเสริฐใช่ไหมก็เป็นน้าทีเนี่ยสวัสดีครับคุณสวัสดีครับคุณน้า
อ๋อ เป็น เป็นอาเป็นน้าอา
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆขอบคุณสุกัญญาด้วย
อ่ะ ขอบคุณครับคุณอานะฮะ
เป็นอา
คุณอาและน้องพ่ออาขอบคุณมากๆครับขอบคุณสุกัญญาพาอามาให้รางวัลสวาย ขอเขาเจริญมีเงินเป็นหลายๆล้านได้ครับอืม
มาให้รางวัล และผมนั่นก็ไหว เอ๊ะ พี่เปียกอยู่ไหน หามามิโน
เออเรียกหาพี่เปียกมาเปล่า
จะอวยพรทัก ก็ชักจะทอง
ทำไมอ่ะ
จะอวยพรถามไทย ไอ้หวายก็ท้อ
อืม
เดี๋ยวจะว่า ร้องของตั้งเขา
อ๋อไม่ใช่สินะเออเออเออ
รับบทหนุ่มใหญ่ คนไกลย่าน ไอ้โต คนบ้าน บึงบวง มุ่งหน้า หาตังสู่อย่างสุดตัว หวังจะมี ครอบครัวคลอเคล้า ราตรีคู่มัน สัมพันธ์สมัคร รักกันขนาดมากหมายมัน จะกลับไปวิวาน กับแม่ตาวันหวาน ชาชักรักฉันจะเช่า ราตรีผมจะเอา ผมจะเฝ้าอ้อยอิง
เออ
ถ้าอุ้งอิง อุ้งอิงผมไม่เอา
องค์เองนะพอรู้จักองค์อิงนะแมวน้ำ <laughs>